ที่ฉะเชิงเทราค่ะอยากจะถามเหมือนกันว่าไปโดนตัวไหนมาหรืออารมณ์ไหนยังไงเนี่ยหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆหนุ่มชาวเมียนมาคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะเกิดอาการคือคลุ้มคลั่งอ่ะไปทุบทำลายตู้ เอ ที เอ็ม พังเสียหายเชื่อไหมเจ้าหน้าที่เกือบจะตะครุบตัวกันไว้ได้แล้วนะคะสุดท้ายเอ้าหลบหนีไปได้ไปดูเรื่องนี้กันค่ะ เนี่ยวงจรปิดบริเวณจุดตั้งตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารแห่งหนึ่งสาขาบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะบันทึกพฤติการของหนุ่มคนนี้ไว้ได้ ก็แน่นอนอยู่แล้วตรงจุดที่เป็นตู้
โอ้โฮ
เอ ที เอ็ม มันต้องมีวงจรปิดอยู่แล้วอะเนาะได้หลายมุมด้วยนะคะ
อืม ครับ อ๋อ
ชายคนนี้ไม่สวมเสื้อนะนุ่งกางเกงตัวเดียวก็กระโดดถีบตู้ เอ ที เอ็ม อย่างแรงแล้วก็เดินออกไปนะคะ
ครับ
ตำรวจสภ.บางปะกงตรวจสอบที่เกิดเหตุพบตู้ เอ ที เอ็ม พังเสียหายทั้งตู้เลยชิ้นส่วนกระจกนี่จอคอมพิวเตอร์แตกทั้งบานมีรอยเลือดหยดตามพื้นด้วยคาดว่าก็เป็นน่าจะเป็นของผู้ก่อเหตุนั่นแหละคืออาจจะเป็นไปได้ว่าถูกเศษกระจกบาดเป็นแผลในระหว่างที่ก่อเหตุโดยกองพิสูจน์หลักฐานก็เก็บ ดี เอ็น เอ และลายนิ้วมือแฝงไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ ต่อมาตรวจสอบรูปพรรณของผู้ก่อเหตุพบว่าเขาไม่ใช่คนไทยเป็นชาวเมียนมาก็ทราบข้อมูลจากคนที่รู้จักบอกว่า เขาเพิ่งเข้ามาทำงานในไทย บ่นคิดถึงบ้านที่เมียนมาอยากกลับบ้านแต่ไม่มีใครพากลับก็เลยเกิดอาการคลุ้มคลั่งอาละวาดในห้องเช่าแล้วก็เดินออกจากห้องเช่าหายไป กระทั่งคนที่รู้จักบอกว่าเนี่ย มาปรากฏภาพในวงจรปิดนี่แหละว่าเอ้าไปก่อเหตุกระโดดถีบตู้ เอ ที เอ็ม เหรอ ตามข้อมูลที่ได้เนี่ยค่ะตำรวจไปตามหาและจับกุมหนุ่มเมียนมาคนดังกล่าวได้แล้วนะคะอยู่ในสภาพที่พูดจาไม่รู้เรื่อง ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชม ความเมตตาของเจ้าหน้าที่ ตำรวจสงสาร ก็เลยให้นั่งพักแป๊บหนึ่ง ที่ไหนได้อาศัยช่วงนั้นน่ะผู้ก่อเหตุยังมีฤทธิ์ค่ะอาศัยจังหวะที่ตำรวจเผลอวิ่งฝ่าสายฝนที่ตกหนักออกไป แล้วจนถึงขณะนี้ยังตามจับกุมตัวกันไม่ได้นะคะ
อ้าวเหรอเออ
อืม
แต่ แต่แสดงว่าถีบถีบแรงอยู่นะ
ภาพชัดมาก
ค่ะ
แล้วมันแหลกแบบ เข้าไปอย่างงี้เลยอะโอ้โฮ
เนี่ยค่ะ
เออ ไม่รู้ไปโกรธอะไรยังไงนะครับ หรือว่ามันยังไงนะครับ
ค่ะ
โอ้โฮ เดี๋ยวต้องตามตัวมาชดใช้ครับ
ใช่แล้วก็ถ้าสังเกตดูอาจจะใครใครอยู่แถวนั้นอาจจะดูเอ้ยใครมีแผลที่เท้าอะไรอย่าง
อันนี้
อ
เงี้ยอาจจะน่าสังเกต
เออ
า
ได้
เผลอ ๆ คนในพื้นที่น่าจะรู้นะว่าเขาชื่อเสียง
ใช่เป็นใคร
กล้องชัดอยู่นะ
เรียงนามว่าอะไร ใช่
เห็นหน้าเห็นตาชัดอยู่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ